สวัสดีครับพบกับ ilil Channel กับวันนี้จะมาเล่น Need for Speed the Run ใน part ที่ สิบ จากที่ stage ที่แล้วครับ stage ห้าเราจบไปด้วย อ่า เวลา สิบหก นาที สิบหก วินาที อะไรวะ ก็เริ่มกันต่อเลย ก็จะออกจากภูเขาน้ำแข็งที่น่ากลัวแล้วนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ เฮ้ย นี่ผมกลับไปดูวิดีโอเก่าแล้วรู้สึกว่ามันจริง หิมะถล่มอะไรวะ นะแล้วก็มาพบกับใน map The Plane นะครับ stage ที่ หก อันดับที่ แปดสิบห้า เป้าหมายของเราคือไปถึงชิคาโกได้อันดับที่ ห้าสิบ นะครับ ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะนะ เพราะ เท่าที่ผมเคยเล่นมาก็ถึงแค่ไอ้ภูเขาน้ำแข็ง <laughs> ตอนนี้ก็ต้องซุยกันมั่วละ เอาชีวิตรอด คุณค่าแห่งการมีชีวิตรอดนะตอนนี้ <sighs> เหนื่อย ต้องขอโทษจริงๆจากที่เทปได้จาก คราวที่แล้วรู้สึกจะเสียงดังเกินไปหน่อยแต่เอาเถอะมันเป็นมันไปกับอารมณ์ <laughs> ขอโทษจริงๆ อู้ มันโค้งแปลกๆวะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย มันโค้งมันแปลกๆ เอาเอาเอาเริ่มใหม่แล้วกันงง งง งงตัวเอง รู้ตัวเองมายังไงแต่ว่าเนี่ยโค้งหักศอกมากอะ ต้องเบรกต้องเบรกต้องเบรก ไม่งั้นไม่รอดแน่เลย อืม อ่าโอเคละเริ่มต้นดี อุ้ยปั๊มน้ำมันเสร็จแล้ว วู้ฮู้ ไหนมีรถอะไรให้เปลี่ยนบ้างอยากรู้จังเลย ก็มาดูกันนะครับสามร้อยสี่ สามร้อยหก ไม่เอาผมจะเอาคันที่แรงๆชอบ อะไรฟะ อะไรวะ นี่รถแรงกว่านี้ไงเนี่ย โหขับคันเดิมก็ได้ อ่ะ อ่ะ งั้นก็อย่างนั้นก็เปลี่ยนสีแล้วกัน เพราะว่าเบื่อละเอาสีเขียว สีเขียวเอ้ย อ่ะอ่ะเอาเอา กำ วู้ฮู้ไปเลยแล้วกัน อือหือ ก็ <laughs> จากที่บอกไม่เคยเล่น stage นี้เลย อ่า เดี๋ยวสู้กูรอไอ้รถแข่ง จี ที สามร้อย ขับขับเลนอื่นนะครับขับเลนอื่นต้องขับเลนอื่น ขับเลนนี้แหละแม่งมันอือหือ อุ้ย อือหือ โอ้ วับโอ้ยเกือบเบรกไม่อยู่โอ้ยแย่มึง เฮ้ยเฮ้ย นี่ยังรอดครับยังรอด อ่าฮะ รถผมแรงครับรถผมแรงแลมโบแลมโบแม่งกับรถสีเขียววุบ เย็ดเป็ดชะมุดเช็ดไอเห็ดเอ้ย ถ้าเกิดจะชนกันขนาดนี้แล้วก็อุ้ย อ๋อตอนนี้ยังเป็น อิน วัลนะเอาเถอะ ที่พูดไปแล้ว <laughs> ภาษาอังกฤษบ่อยไม่ดีแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ยมึงอะดังกูอะ เฮ้ยมานี่ นี่ไปไหนวะ เอ้า เอ้า เอ้ามีมันให้เลี้ยวขวาเหรอ โอ้ อะไรเนี่ย ต้องขอโทษจริงๆเมื่อกี้ เพลได้น่าเกลียดมากมากมาก ชนครับชนครับ ไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยไว้แน่นอน ไม่ปล่อยให้มันต้องไม่ปล่อยครับไม่ผมปล่อยไม่ได้จริงตอนนี้เหลืออีกสองคันเท่านั้น ก็ขับอย่างนี้แหละขับเลนนี้เลย นี่เฉียวให้หมดครับจะได้ได้ในตัดครับ เฉียวให้หมดครับเฉียวให้หมดอย่าให้เหลือ ไปละ รู้สึกว่าไปทาง นี้อ่า ทางเว้ย วู้ฮู้แซงหมดแล้ว แซงหมดทุกคันแล้วต่อไปไปทางไหนต่อ วุบวุบวุบ อื้อหือเมื่อกี้น่ากลัวมากอะ แทบคุมสติไว้ไม่อยู่เชียวเลยล่ะท่านเอ๋ยไอ้ยา ไอ้ ยาโอ้ยดิฟดิฟงาม เอ้ยกูรู้มันจะแซงกูรู้มันจะแซงสัส ไม่ให้แซงหรอก <laughs> ไปแล้วครับตอนนี้ นำนำริ้วเลย แป๊บ ดิฟ โอ้โหดิฟขนาดนี้ เฮ้ย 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 อืม ว้าวเกือบพลาดเกือบพลาดเกือบพลาดไอ้เมื่อกี้มันต้องพลาดแน่ๆเลย อืมอืมรถ เฮ้ยเชี่ยเปลี่ยนเลนไม่เปิดไฟไงวะ เย็ด ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมก็ยังนำอยู่ทั้ง ศูนย์จุด <laughs> ไม่คันเลยเหรอ สองคันเลยเหรอ แล้วก็เส้นชัย โอ้ ไม่ทันจริงเมื่อกี้ต้องพลาดพลาดมาก ขอใหม่อีกรอบ ขอแบบจี๊ดๆเลย เมื่อกี้ไม่ได้จริงๆแบบสติหลุด ประมาทนิดหน่อยครับเมื่อกี้ทำให้ผมพลาดไปได้ ตอนนี้ก็ ผ่านไปอีกแล้วกับ stage แรกเอ้ย <laughs> คือเอาเป็นด่านแรกของ stage ที่หกนะครับ ผ่านไปอีกหกอันดับเป็น เอ้ยเออใช่หกอันดับเป็นเจ็ดสิบด่านที่เจ็ดสิบเก้าตอนนี้ ก็ <coughs> มา ขับกันต่อ สักด่าน กำลังติดลมเลย วันนี้ต้องใส่ได้ยาวแน่นอนอ่ะ อืมยำยำยำ ยำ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  ใช้เวลาไปไม่มากนะตอนนี้ ตื่นเต้นอ่ะ ได้เล่นใหม่เอ้ย ได้เล่นด่านนี้ใหม่อีกครั้งเอ้ยไม่ใช่เลยเพิ่งเคยเล่นดิโอ้ใช้คำผิดตลอดเลย <laughs> เอามาเลย Commerce City ที่ Denver Denver Detroit เปิดที่ละ เย้เย้ แลมโบแม่งครับไอ้นี่มัน ยี่ห้ออะไรวะ เฮ้ย รถเช็ด กูรอด มึงอ่ะ Battle across the plain นะครับก็คือแข่งในในทางราบในที่ราบนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมครับอ่าอ่ะหนึ่งคัน รู้สึกว่านี้มันเขตทำนาไงวะ ปัญหาเท่าไหร่นะอย่าให้มันอย่าให้มันรับเราได้ก็พอครับ อุ้ย <laughs> ต้องต้องควรคลางนิดหน่อยนะเพราะรถชนไม่รู้จะตะโกนว่าอะไรต้องไม่ก็จ่าแม่งเลย <laughs> มาเอาใหม่ เมื่อกี้อีผิดพลาดอะ fail fail ถือว่าเป็นการ fail แล้วกัน แซงแบบต้องใช้ในตานะสบายสบายอะ อะไรก็ไม่รู้ รถบรรทุก รถตุกตุกเย่บรรทุกถ่านเย่ ไม่มีสะพานนะเอาเถอะไปไป จะแซงขวาเหรอ ไม่ให้อะ ว้าว กูว่าแล้วสัสเหี้ย แม่งไปไปปาดหน้ารถบรรทุกมันก็มาชนกูนะ ไอ้ตูดไอ้เฮ็ดโคน จำไว้เลย แม่งเจ็บมากอ่ะขับตามมันดีกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไม่ต้องขับนำอ่ะ ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราใกล้โดนแซงหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นสีออกสีน้ำคล้ำๆหน่อย ไปทางไหน ทางขวาเราไม่ให้ไปอ่ะ นะเอาสิ มาทางขวา ไม่ให้ไปอืมโอ้ยอือหือโอ้ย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  โอ้ย โคตรเจ็บเลยไอ้ไอ้บ้าไอ้เห็ด ไม่รู้จะด่าอะไรละ ปกติไม่ด่าคนนั้นเนี่ยเล่นกับเกมแล้วแม่งอารมณ์ออกทีเลย หลอกไปเชี่ยชนแม่งก็ ไม่รู้ละ <laughs> ขับแบบนี้ดีกว่าครับตอนนี้ล็อกล็อกเฮ้ยไม่ใช่ขับแบบนี้ดีกว่าเนาะถ้าเกิดรถสวนได้แบบชิดซ้ายซะเลย อยากรู้มันมันจะมันจะแก้ผมยังไงอะ แบบเนี้ย ต้องรีบรักษาเวลาไว้แหละเนี่ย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  นี่ สำเร็จครับ แปด เจ็ด หก ห้า สี่เจ็ด อะไรวะจะผ่านไหมเนี่ยแค่คันแรกอะเนี่ย อะไรดีอ่ะ ก็ no no retry ที่อุตส่าห์เก็บไว้ทั้งหมด ชนเหรอชนเหรอชนแลมโบแม่งกูอึดนะ ถึงจะโดนรถเหยียบท้องเละท้องแบะไปแล้ว มาปล่อยมันนำก็กันค่อยไปแซงทีหลังดีกว่า เสือยิ้มลำบาก เออเออแล้วผมจะเบียดคอยผมจะเบียดมันใส่รถไอ้พวกรถที่สวนมาให้หมดเลย เดี๋ยวมาใกล้กูนะ เบียดแม่งเลย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเบรกไว้ ไม่ได้ละสงสัยสงสัยได้จบกับ มหากรรมเฟลไม่ไม่ผ่านด่านนี้ที ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดผมโดนชนคว่ำอีกทีนึงก็คงจะจบคลิปละ หมดอารมณ์ละไออีรถแดง เดี๋ยวเดี๋ยว part หน้ามาผมตั้งชื่อมึงแน่ ถ้าถ้า part นี้ไม่ผ่านนะจะได้รับเกียรติการตั้งชื่อจากเรา ให้มันเป็น ชื่ออะไรวะ ไอ้รถโปรโตแมนเออแมว ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ อืม ก็เร็วเลยนะคุณ ขับ safe จังนะ สาธุแซงไปรถสวนสาธุ นี่แหละ อย่างนี้ไง โอ้โห เฉียดฉิวครับก็ถ้าเกิดมีรถสวนตอนนี้ก็ ตายนะ ตายห่าเลย อย่างนี้ไง เย็ด เอ้า กูตั้งชื่อมึงละ ดีท้ายมันตั้งชื่อเลย ตั้งชื่อมันว่า ไอ้ทับทิม ไม่ไม่ไม่มันมันไม่แดงไม่แดงเอาไหม ไอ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  แอปเปิ้ล อ่ะแอปเปิ้ล ถ้าเกิดจะไม่ผ่านอีกได้ก็ จบคลิป ตัดเลยจัดตัดแม่ง <laughs> ไอแอปเปิ้ลอีเหี้ย ไอรถบ้าเฉียวจำได้เลยช็อตเฉียวหน้าหน้าแหก แบบ ต้องทำ replay เดี๋ยวต้องทำ replay แน่นอน ช็อตที่สวยงามมาก ยอมรับเลยอะแบบถ้าเกิดจะเวลาขับหนีคู่แข่งอย่างเงี้ยเวลาขับ พวก จี ที เอ ขับหนีแบบ ตุ้ม สะใจอะ สะใจมาก ขนาดเป็นฝ่ายโดนชน ยังสะใจขนาดนี้ มันยังขับรอดได้ไงวะ สิบสาม สี่สาม สอง หนึ่ง เอ้า <laughs> ไม่บอกนะว่าแข่งกับไอ้ไอ้แอปเปิลใหม่ ไม่นะ ไม่ เย็ด ไอ้เย็ดคนไอ้แอปเปิลเขียนนะมึง ไม่ไหวแล้วจะเบียดไปใส่รถบรรทุกจำไว้เนี่ยไอ้แอปเปิลตอนนี้จะให้ชื่อตอน ให้เป็นชื่อตอนเลย นับถือละ อยู่กับมันประมาณห้าหกรอบอะเอ้ยแปดรอบดิเออ แอปเปิลไอ้แอปเปิล เร็วมากใช่ไหม รถมึงแรงใช่ไหม อือหือ อือหือ ชนรถไปเลยไป เอ้ยเอ้ยชนก่อน เอ้ย จะร้องไห้วะ แอปเปิล แอปเปิลกูไล่มาแล้วแอปเปิลแอปเปิลรถแดงสวยน่ากินสวยน่ากินสวยน่ากิน ชนอย่างเดียวแล้วครับผมจะไม่สนใจกับการแข่งขันแล้วผมจะชนมันอย่างเดียวเลยตอนนี้ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวท้าไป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  เอ้ย เอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปแล้ว ชนมึงเละแล้วไปแล้ว โอ้โหสะใจเว้ย อ้าวอยู่ใกล้ๆนี่ป่ะ มันมาแล้ว เบียดใส่หน้า เจ็ดหก เฮ้ยเชี่ย ชน ชนจัดดู เล่นกูหนักมาก เล่นหนักมากไอ้บ้าเอ้ย นี่นี่การดุนสดด้นด้นด้นสดสินะแบบไปไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิล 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 ชนชนเฮีย ฆ่าแม่ง แต่ ชนกระชนรถเลยลาก แล้วปีดหนีวะเนี่ย อ่ะชนรถใส่แม่งเลย เบียดรถใส่ดีกว่า อี ตุกตุก นะสี่ สาม สองหนึ่งเข้าปั๊มเข้าปั๊มเข้าปั๊ม save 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 โอ้โห เซ็งมากอ่ะ เอ้ยใน ใน ก็ไม่ได้ตัดนะปรากฏว่าไม่ได้ตัดเพราะว่า จะจบละ อ่าสีส้มแล้วเลือกท่าทาง อืม สวยนะ อ่ะแอโรแพ็กนี่แหละแล้วก็เอาสีสีเหลืองเย้สวย สีนี้สวยนะ อืมประมาณยี่สิบอืมสวยสวยสวยจริง ยี่สิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย อ่ายี่สิบแปดวิกับการตามคู่แข่งนะครับถ้าเกิดไม่ใช่ Apple แล้วก็ อาจจะเสร็จด้วยความรวดเร็วก็ได้นะ นะ เอาผมต้องเสียเวลาให้กับที่รักของผมครับ Apple ครับ ไม่ใช่ละมันคนละสีละ ก็หมูหมูแล้วกัน หมูหมูแล้วกันถ้าไม่ใช่ Apple ชนะไปแล้ว อุ้ยรถจอด มีรถจอดด้วย ก็ผ่านไปแล้วครับกับรถที่ไม่ใช่ Apple นะ ทุกอย่างจะรวดเร็วมาก ยี่สิบสองวิเหรอ สี่วิเหรอ ใช้ลีลาอีกสิบแปดวิกับผมตามมันอยู่สี่วิ ใช้ในตัดที่ผมมีให้หมด และให้มันตามภายในเก้าวิให้ได้ เก้าแปด เจ็ด แล้วผมก็จะแซงมันในสามวิแล้วก็จะชนะมันภายในสองวิหนึ่งเย้จบ stage เย้ สะใจโว้ย แล้วก็จบ stage พร้อมกับรถคันนี้ สะใจ ก็ part ที่สิบก็ต้องจบกับมหากรรม fail ครับแล้วก็แล้วก็จบกันเท่านี้ในสรุปนะ ในอันดับเจ็ดสิบหก ใน stage ที่หกที่โคเอ้ยที่เดนเวอร์สิเออใช่ก็ต้องจบ part ที่สิบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ